สวัสดีครับ มาพบกับ Mitsubishi Xpander 1.5 GT รุ่นท็อปสุดครับ ปี 2019 คันนี้ราคาเราขายกันอยู่ที่ 559,000 บาทครับ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยครับ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 10,000 ครับ 72 งวด รถสวยบางเดิมนะครับ ไม่มีชนครับ มือเดียวป้ายแดง ภายในสวยครับ มาพร้อมกับแหลกหลังคา เบาะสวยครับ ไม่มีแตกไม่มีขาด ภายในสะอาดเรียบร้อย มีจอพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน คันนี้สนใจดูรถได้ที่เขตตลิ่งชันนะครับ กรุงเทพ เส้นกาญจนาภิเษก คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 90,000 กว่ากิโลเมตร เท่านั้นครับ สนใจโทร 061-443-2829